แล้วมันใกล้ตัวแล้วก็อินนะคะ
คนก็อินกับเรากับอาตู่มากเล่นกัน
อุ้ยแต่ว่าตอนที่เจนนี่เล่นกับตู่เจนนี่เองเจนนี่ก็อินนะคะคือ อ่านบทอ่านบทอ่านบทแล้วร้องไห้อะค่ะ
เรียกว่าหายเหนื่อยเลยไหมฮะกระแสตอบรับที่ออกมา
<laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยวละครจะพีคกว่านี้อีก
อันนี้ยังไม่พีค
นี่เป็น appetizer ค่ะนะคะ
คือหลังจากนี้จะพีคมีอะไร มันลุ้นกว่านี้หรือว่า
อาทิตย์หน้าค่ะอาทิตย์หน้าจะเป็นแนว ไม่ไหวแล้ว
ดราม่าบีบหัวใจหรือว่าไง
<laughs> แนวดราม่าบีบหัวใจแล้วก็ทุกข์ทรมานค่ะ
เหมือนน้ำตาแบบที่เจนนี่สั่งได้เลยแบบในแป๊บตลอดเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเล่นละครนะคะถ้าเกิดเสียใจมากบางครั้งน้ำตาก็ไม่ออกนะ มันจากข้างในอะค่ะแต่ด้วยความที่อันนี้ มันกดดัน มันอึนครึมมัน เขาเรียกว่าไงมันอัดอั้นนะคะมันเลยทำให้ความรู้สึกของหงเนี่ยออกมาหมดเลย
เรียกว่าหายเหนื่อยฮะ
หายเหนื่อยค่ะ
พี่เจนนี่คะขออนุญาตถามเรื่องที่พี่เจนนี่โพสต์ไอจีเหมือนจะดราม่าทำ
โอ้ยไม่เกี่ยวกับใครเลยค่ะ
มันมีความหมายว่ายังไงเหรอครับพี่
อะไรนะคะ
เป็นอารมณ์ไหน
อะไรนะคะ
เป็นอารมณ์ไหนถึงได้โพสต์ข้อความแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
เหมือนกับว่าโพสต์ตรงวันที่เป็นข่าวพอดีด้วยอะค่ะ ที่ข่าวเขาบอกพอดีด้วย
ข่าวอะไรคะ
ข่าว
ไม่พูดเรื่องนี้
พี่เจนนี่คะขออีกค่ะบางคนก็บอกอุ้ยพี่เจนนี่น้อยใจเพื่อนหรือเปล่าหรือน้อยใจใคร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
หรือว่ามีใครมาทำอะไรให้เรานอยไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ที่นี่ความสัมพันธ์กับพี่กึ้งครับตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ยังเป็นเพื่อนกันค่ะ
ช่วงนี้ได้เจอกันบ่อยขึ้นไหมคะ
โอ้ยเจนนี่ทำงานเยอะอะค่ะ
อย่างตอนนี้แบบว่าพี่เจนนี่ชอบลงแคปชั่นแบบยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยแฟนคลับก็แบบเข้าไปว่า
ก็ยิ้มยิ้มให้แฟนคลับ <laughs> ก็ทุกวันนะคะ
ทุกวันเลย
แบบนี่เหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะช่วงนี้แบบดูเหนื่อยๆหรืออะไรยังไง
อะไรนะคะ เหนื่อยเพราะว่าถ่ายกำไรมาศเยอะแล้วก็ช่วงนี้งานเจนนี่เยอะจริงๆอะค่ะเดือนนึงนี่แบบได้พัก
แต่คนก็จะตีความหมายว่าแบบเราอาจจะเศร้าแต่ทำแบบโพสต์มายิ้มยิ้มอะไรอย่างงี้
ไม่อย่าไปตีความหมายมโนเองสิ <laughs> อืม
หลายคนก็ไปมองความสัมพันธ์ว่าอาจจะมีปัญหากันหรือ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ความสัมพันธ์กับพี่กึ้งยังเหมือนเดิมเลยครับ
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
สนิทกันเหมือนเดิมไหมคะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
มีโอกาสไปไหนมาไหนกันไหมคะพี่เจน
ช่วงนี้เจนนี่ถ่ายละครด้วยอะค่ะเยอะก็ยัง
ที่ ว่าเหนื่อยนี่คือเหนื่อยเรื่องงานอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เหนื่อยเรื่องความรักใช่ไหมคะ
ยังไม่มีความรักค่ะ
แฟนคลับเขาเป็นห่วงอะค่ะ
แฟนคลับก็หวงเลยล่ะ
เออ
<chuckles>
เขาห่วงเหรอคะ
หวงค่ะ
ทำไมเขาไม่อยากให้เรามีความรักหรือ
อันนี้ต้องถามแฟนคลับ
ไม่แต่แฟนคลับก็เหมือนที่แบบว่าแบบกลัวพี่จะได้มีปัญหาก็แบบปลอบใจอะไรอย่างนี้ในไอ
คือจริงๆก็แฟนคลับจะปลอบใจเจนนี่ตลอดอะค่ะไม่ว่าเจนนี่จะทุกข์เจนนี่จะสุขหรือว่าเราเหนื่อยเรางานเยอะเราท้ออะค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆคนที่รักเราโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเจนนี่แคร์มากที่สุดอะค่ะเพราะว่า คือความรู้สึกแบบเนี้ยมันหาไม่ได้แล้วก็มันมีค่าสำหรับเจนนี่มากๆอะค่ะเมื่อวันที่เราล้มว่าวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีใครแฟนคลับพวกนี้จะยืนอยู่ข้างเจนนี่จริงๆอะค่ะ
มันประจวบเหมาะกับพี่กึ้งเขามีข่าวกับเลส
เกสอะไร
อันนี้เจนนี่ไม่ขอพูดแล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ได้เป็นส่วนของเจนนี่
เจนนี่พอได้ข่าวได้ทราบข่าวมาบ้างไหมคะว่าแบบว่า
ก็เห็นคุณกึ้งก็บอกเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรอะค่ะ
อ๋อแต่เราไม่ได้ใส่ใจตรงจุดนั้นใช่ไหมไม่ทำความสัมพันธ์เรา
ไม่อะคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเจนนี่เองกับเขาเนี่ยก็คือชัดเจนตั้งแต่แรกว่าบอกว่าคือเพื่อนก็คือเพื่อนให้ดูกันไปก่อนนะคะ
ค่ะอย่างมีใคร
แต่พอมีข่าวอย่างเงี้ยทำให้เราเหมือนว่าฉุกคิดว่าแบบว่าเป็นแค่เพื่อนดีกว่าไหม
จริงๆเจนนี่ก็บอกกับเพื่อนแต่แรกนะ
ไม่แบบไม่พัฒนาแล้วหรือว่าไง
ไม่พัฒนาแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเวลาจะเป็นตัวบอกเอง
ที่บอกว่าตอนนี้ ที่บอกตะกี้ที่บอกตอนนี้ไม่มีความรักนี่คือความสัมพันธ์ของพี่กึ้งมันไม่ได้พัฒนาขึ้นกว่านี้เหรอคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะเป็นเพื่อนยังไงก็ยังเป็นเพื่อนอย่างนั้นนะคะ
เพราะช่วงนี้มีงอนงอนทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ค่ะแต่กับที่ว่ามันมีข่าวมาว่าเหมือนแบบพี่กึ้งเขาไปจีบนางเอกช่องเจ็ดอีกคนนึง
อันนี้ไม่ทราบต้องถาม <chuckles>
เราทราบข่าวเรื่องนี้ไหมคะ
ก็เห็นอยู่ค่ะ
เราได้มีถามเขาไหมคะว่ามันจริงแค่ไหนหรือยังไง
จริงๆเจนนี่มันเป็นเจนนี่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะเพราะฉะนั้นเจนนี่ไม่อยากที่จะตอบแทนคุณกึ้งเพราะเจนนี่ไม่ใช่คุณกึ้ง
อืม
เจนนี่ว่าอย่าว่าใครเลยอะค่ะเรื่องนี้ไม่ได้มีใครผิดแล้วก็ไม่ได้มีใครถูก
ค่ะเราคือเราไม่อยากรู้ความจริงหรอว่ามันเป็นเรื่องจริงหรืออะไรยังไงหรือเปล่ากับเรื่องนั้นที่มีข่าว
เรื่องจริงว่า
ที่แบบเขาไปจีบแบบเกสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
คือเจนนี่ก็ไม่ได้ไม่อยากถามตรงนี้หรือว่ายังไงคะ
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะอย่างที่เจนนี่บอกอะค่ะเจนนี่ก็จริงคือหน้าที่เจนนี่ทุกวันนี้เจนนี่ก็เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจนนี่อยากจะโฟกัสงานเจนนี่ให้มากที่สุดอะค่ะ
วันนี้ยังได้คุยกับพี่กึ้งอยู่หรือเปล่าคะ
ก็คุยค่ะ
เขายังดูแล take care เราดีเหมือนเดิม
ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ เนอะโอเคมา
ขอบคุณค่ะ insert หน่อยนะคะ พี่เจนค่ะ insert หน่อยนะคะ
เจนี่ครับกลางอีกทีเจนี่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  เจนี่ครับกลางที กลางทีหนึ่งนะ เจนี่กล้องพี่ทีหนึ่ง เจนี่กลางอีกทีเจนี่ เจนี่ครับกล้องนี้หน่อยเจนี่ครับ
เจนี่เจนี่
เจนี่ค่ะกล้องนี้หน่อยค่ะ
เจนี่มือถือเขียวหน่อยครับเจนี่กล้องนี้ครับ
เจนี่เจนี่กล้องนี้ทีตัวหนึ่งสอง
พี่ดาว เจนี่ค่ะกล้องนี้หน่อยค่ะโอเค
เจนี่กล้องนี้หน่อยค่ะ
เจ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 ค่ะกล้องล่างค่ะ
เจนี่
สองจ้า
เจนี่ครับ เจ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 
พี่จ๋าพี่ดาว
เจนี่เจนี่ เจนี่ครับ เจนี่เจนี่
เธอถ่ายได้ไหม ฉันถ่ายแล้ว
หนูยังไม่ได้เลยของหนูอ่ะพี่ให้อวยพรรายการเลย
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
พี่ดาวอยู่ไหนเนี่ยพี่ดาวได้ยัง
ได้แล้วแหละประมาณรอบรายการไหน
ดาว
เจนครับเจน เจนี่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  เจนี่ครับขอกลางที่
พี่ดาว
เจนเจนเจนกลางทีเจน
พี่ดาวอยู่ปะ
เจน เจนพี่เจน พี่เจนี่ครับ พี่เจนี่พี่เจนี่
ไม่ได้พี่ดาวได้รูปยัง
พี่เจนี่ พี่เจนพี่เจน
ได้รูปหรือยังคะพี่ดาว
พี่เจนขอกลางที
ได้พุทธมาแล้วพุทธมาแล้ว